เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปดูร้านขายขนมปังปิ้งเนยนะคะ แบบเสียบไม้ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ร้านนี้นะคะขายขนมปังอยู่2แบบนะคะ ก็คือเป็นขนมปังทาเนย แล้วก็เป็นขนมปังกระเทียมค่ะ ขนมปังร้านนี้ขายไม้ละ 20 บาทค่ะ ขนมปังทาเนยนะคะ ทำเตรียมไว้ก่อนเยอะเลยค่ะ เวลาที่ลูกค้ามาซื้อเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าไม่ต้องรอนานด้วยค่ะ ขนมปังปิ้งร้านนี้นะคะ ขายไม้ละ 20 บาทค่ะ
พี่เอากระเทียมอาชิ้นนึงอะค่ะ
มีราดท็อปปิ้งให้ด้วยนะคะ อย่างชิ้นนี้นะคะ น้องเขาเลือกราดเป็นนมข้นหวานค่ะ ส่วนอีกชิ้นนะคะ น้องเขาก็เลือกเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆชอบเป็นแยมนะคะ ก็มีค่ะ ร้านขนมปังร้านนี้นะคะ ขายที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ ขายเสาร์อาทิตย์ แล้วก็มีวันอังคารที่เป็นตลาดนัดต้นไม้นะคะ ก็เปิดขายเช่นเดียวกันค่ะ ตุ๊กสั่งเป็นขนมปังกระเทียมนะคะ แล้วก็ราดด้วยนมข้นค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมดูค่ะ ได้แล้วค่ะ ขนมปังกระเทียมราดนมข้นหวานค่ะ ตุ๊กกินแล้วนะคะ ขนมปังนุ่ม หอมกระเทียมค่ะ แล้วก็ตัดด้วยนมข้นหวานก็จะออกหวานๆเค็มๆ อร่อยดีค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ